พี่เคทำอะไรอยู่คะ พี่เค ทำอะไรอยู่คะ
พี่เคเล่นเกมอยู่แป๊บนึง
พี่เคท พี่เคท
คะ
ทำไมเนี่ยทำอะไรเนี่ย วันๆดูแต่มือถือเล่นแต่เกมไม่สนใจน้องเลยเห็นไหมน้องนั่งรออยู่เนี่ย
ก็ให้น้องเล่นคนเดียวก็ได้
เล่นคนเดียวได้ยังไงลูกน้องเบื่อแล้วเนี่ยไปไปวางมือถือเลยพาน้องออกไปเล่นข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย แม่มองหลายรอบแล้วนะแม่ไม่อยากจะพูดนะ รีบพาไปเดี๋ยวนี้เลยไปเร็วๆเข้า
ก็ได้ค่ะ ไปเร็ว อะไรของแองจี้เนี่ยเล่นคนเดียวไม่ได้หรือไงเนี่ยพี่เคเล่นเกมแพ้เลย เอาไปไหนเนี่ย แองจี้ไปเล่นสนามหญ้ากันมา แองจี้ไปเร็ว ฝั่งนี้อันนี้ แองจี้เดี๋ยวพี่เคนั่งรออยู่ตรงนี้นะแองจี้ไปเล่นคนเดียวก่อนนะ
ค่ะ พี่เคมาดูหอยทาก หอยทาก พี่เคไม่สนใจหนูเลยไปเล่นดีกว่า ตรงนะ นั่งหลังหลังว่าต้องดี หอยทากพื้นที่ตรงไหนหมดนะ ไม่เอาดอกไม้มา ดีกว่า ที่แต่ละคน เอาเกสรเข้าไป ก็เป็นเกสรออกมา ทั้งหมด ชื่อ เด็ดดอกไม้ เรียงเลย
เอ้า นี่แองจี้นี่ทำไมมาเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ แองจี้พี่เคทไปไหนทำไมมาเล่นอยู่คนเดียว
อยู่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะ หนูเล่นอยู่คนเดียว
ป้าเดี๋ยวพี่พาไปหาพี่เคดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ดีนะพวกเรามาเจอก่อนไม่งั้นน้องจะหลงทางไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ปะ
ฝนจะตกแล้วอ่ะ พาแองจี้กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยแองจี้หายไปไหนอ่ะ แองจี้อยู่ไหนแองจี้ แองจี้อยู่ไหนแองจี้ แองจี้อยู่ไหนเนี่ย แองจี้แองจี้อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยแองจี้หายแม่ว่าแน่เลยอ่ะ กลับไปหาแม่กันดีกว่า
แองจี้นี่ใช่บ้านแองจี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครอ่ะ มาหาใครคะ
คุณป้าใช่แม่ของน้องแองจี้หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
พอดีหนูเอาน้องแองจี้มาส่งอะค่ะ
อ้าวแองจี้ หนูแล้วพี่เคทไปไหนแล้วลูก
พอดีว่าน้องหลงมาจากทางนั้นนะคะคนเดียวค่ะ
ฮะ อ้าวเหรอพี่เคทนี่ใช้ไม่ได้เลยอ่ะให้หนูเล่นอยู่คนเดียวเหรอลูก โอ้ยตายแล้วใช้ไม่ได้เลยมัวแต่ไปที่ไหนเนี่ยพี่เคทนี่ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
จ้าขอบใจมากเลยนะ
ค่ะ
ไปเข้าบ้านลูกไป เดี๋ยวพี่เคทกลับมาก่อนนะแม่จะจัดการแน่ ไปลูกไปเข้าบ้านก่อนเร็ว โอ้ย ดีนะไม่หายไปไหนเนี่ยดีนะพี่เขามาส่งอะลูก พี่เคทนี่ใช้ไม่ได้เลย แล้วพี่เคทอยู่ไหนรู้ไหมลูก
หนูก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยแย่มากๆเลยเนี่ยแม่อุตส่าห์ฝากน้องไว้ใจอะไรไม่ได้เลยพี่เคท แล้วไปเล่นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
แม่คะแม่คะแองจี้หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
หนูอยู่นี่ค่ะ
เอ้าแองจี้ อุ้ยพี่เคขอโทษนะพี่ที่พี่เคไม่ดูแลแองจี้อ่ะพี่เคมัวแต่เล่นมือถือ
เห็นไหมพี่เคทผลของการติดมือถือมากๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้ หนูไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ แม่ฝากให้ดูแลน้องทำไมหนูดูแลได้ไม่ดีเลยอ่ะฮะ ปล่อยให้น้องวิ่งเล่นน่ะแล้วถ้าหายไปทำยังไง เข้าใจหรือยังที่แม่เตือนน่ะ
ค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะต่อไปนี้หนูจะไม่ติดมือถือแล้วค่ะ
ดีแล้วลูกดูแลน้องดีๆนะ
ค่ะไปแองจี้ไปเล่นกัน